ในกรรมาธิการผม มีคุณหญิงจารุวรรณ มีคุณกล้าณรงค์แล้วก็มีทั้งสตงทั้งปปชทั้งอะไรกลุ่มนี้นะครับ
อืมครับมือปราบโกงอ่ะ
มือปราบโกงทั้งหลายอยู่ในกรรมาธิการชุดนี้
ครับ
เราได้ขอหลักฐานว่าที่ดังกล่าวนั้นเป็นที่ที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 และต่อมาถึงรัชกาลที่ 6 ได้เป็นคนพระราชทานที่อันนี้ให้กับการรถไฟ
ครับ
และการที่ในหลวงมีพระบรมราชโองการถือว่าเป็นกฎหมายในสมัยนั้นว่าเป็นของการรถไฟ
ครับ
คุณรู้ไหมว่า เราบอกว่าให้การรถไฟเอาพระบรมราชโองการนี้มาให้ดู
ครับ
การรถไฟกลับมา หาไม่เจอครับท่าน หาพระบรมราชโองการนี้หาไม่เจอคุณหญิงจารุวรรณบอก ดิฉันเนี่ยเป็นสตงมาตั้งแต่เด็กอยู่ที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน และก็บังเอิญตรวจการรถไฟมันอยู่ในตู้นั้นเลยชั้นนั้นเลย
เอาอย่างนั้นเลยเหรออาจารย์
คุณไปหยิบมาเลยอยู่ในตู้นั้นหาไม่เจอเนี่ยดิฉันรู้อยู่ตรงนั้นเลย ก็ปรากฏว่าก็ได้มา
ครับ